คุณผู้ชายคนนี้เขาไม่หวาดหวั่นเลยนะเฮ้ยอะไรอ่ะมันดูเป็นแบบธรรมดาธรรมเออ อะไรหรอ ขึ้นไปไงอ่ะ อ้าวจบแล้วหรอทำไมอ้าวแล้วทำไมมีหุ่นฟางมาอยู่ด้วยอ่ะ ฮะชั้นนี้มันอะไรกันเนี่ยน่าแอบน่ากลัวแฮะ เฮ้ยใครอ่ะมีคนเดินลงมาจากกำแพงเฮ้ยไอ้นี่หน้าตาไม่น่าไว้ใจช่วยด้วย <laughs> แกขึ้นลิฟต์เหรอเอ้าเขาไม่อยู่กับเราเฉยเลยเหรอเดี๋ยวเขาเป็นใครอ่ะเอ๋อ้าวแล้วไอ้แผ่นไม้นี้อ่ะ ใครเอาแผ่นไม้เข้ามาคะ ใครเอาใครเอาของขึ้นลิฟต์อีกแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่มันคุณคนนี้นี่เอ้านี่มันเพื่อนเรานี่ไปเฮ้ยทำไมมันมีสองคนน่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนคะใครคือ ลิฟต์เปิดแล้วลิฟต์เปิดแล้ว ว้าย ใครอ่ะ ใคร
เธอเดินมาดูดิ
ใครจะไปเอกคุยเหรอเอก
เนี่ยดู
อ้าว <laughs>